แล้วเราจะเห็นความสุข และชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น ใครเป็นเหมือนผมบ้าง เราแคร์ทุกคนรอบข้างของเราทุกคนหมดเลยอะคนที่เรารู้จักหรือเพิ่งรู้จักแม่งเสือกแคร์ไปหมดเลย <laughs> เอ้ยเขาจะรู้สึกยังไงนะ เอ๊ะเขาจะนั่งยังไงนะ เอ๊ะเขาจะมีน้ำกินไหมนะ เอ๊ะเฮ้ยเขาจะร้อนไหมนะ เอ๊ะเขาจะหนาวไหมนะ เอ๊ะเขาจะเย็นไหมนะ เอ๊ะเขาจะรู้สึกยังไงกับเรานะ เอ๊ะ เราแคร์คนทุกคนที่อยู่รอบข้างเราทุกคนเลยอะยังไงอ่ะ พอแคร์แล้วไงอ่ะ เหนื่อยสิ <laughs> คิดมาก กังวล แต่จริงๆนะ คนที่เราจะต้องแคร์มากที่สุด คือใครรู้ไหม ตัวมึงเองนั่นแหละ พูดไม่พอ ตัวเราเองนี่แหละ ผมไม่รู้ว่าผมไปอ่านบทความจากไหนมานะ หรือผมไปได้ยินจากใครมาก็ไม่รู้ เขาบอกว่าลองลดจำนวนคนแต่ละวันที่เราแคร์ลงบ้าง สักคนก็ได้ แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมากขึ้น หรือเป็นคำพูดเราอะ <laughs> ไม่รู้สิ เอาสิ่งเนี้ยมาพูดกับตัวเองบ่อยๆ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ หรือเราไปได้ยินมา หรือเราพูดเองวะ หรือเราคิดเองก็ไม่รู้ รู้สึกว่า โอเค ทั้งหมดทุกวันเนี่ย เมื่อวานเนี่ย เราแคร์ใครบ้าง เราลองลดลงมาสักหนึ่งคนก็ได้ แล้วเราจะเห็นความสุข และชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น จริง ลองแล้ว แล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ พอผมลดหนึ่งคน ผมก็รู้สึกว่า อ๋อ เขาก็ไม่เห็นเดือดร้อนเนี่ย อ๋อ เดือดร้อนก็เรื่องของเขาเนี่ย มันก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้น รู้สึก ชีวิตใช้ง่ายขึ้น จริงๆ ก็ถ้าใครเป็นเหมือนผมที่แคร์คนรอบข้างไปหมดซะทุกคนเนี่ย เก็บเทคนิคนี้ไปใช้ได้นะ แล้วเพื่อนล่ะ เคยใช้เทคนิคนี้ไหม หรือเป็นเหมือนกันบ้างไหม ช่วยแชร์เทคนิคในคอมเมนต์หน่อยสิ โสดไม่แซดครับ เรามาคุยกัน เดี๋ยวจะเลิกแคร์แล้วเนี่ย <laughs> ไป